ช้างแดงชุมพรต้นนี้ ขนาดสูงมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม ช้างแดงชุมพรที่ปลูกไว้ในช่วงระยะแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ช้างแดงชุมพรเป็นไม้ที่มีขนาดไซส์ยักษ์ ต้นมีลักษณะที่ใหญ่ การปลูกในระยะช่วงแรก ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม ก่อนที่จะนำสู่กลางแดด 100% เราต้องมีการเลี้ยงดู มีที่อยู่อาศัยอำพรางแสงแดดลักษณะใบ มีความยาวและก็หนา ใบใหญ่ ลำต้นของเขาจะมีลักษณะสูงขึ้นมา ช้างแดงชุมพรเป็นไม้กล้วยไม้ไซส์ยักษ์ เป็นชนิดพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดชุมพร การปลูกช้างแดงก็จะใช้เป็นกระถางที่มีลักษณะที่ใหญ่ ใบใหญ่ เครื่องปลูกที่ใช้ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ ใบของช้างแดงก็จะมีลักษณะที่เป็นใบคู่ จะเป็นลักษณะใบคู่ ก็จะเป็นชั้นเรียงตั้งชี้ขึ้น สูงเลื้อยขึ้นไป ลำต้นของเขาก็จะมีลักษณะที่ใหญ่และก็แข็งแรง การปลูกเลี้ยงช้างแดงชุมพรในช่วงระยะ ที่ตัดมาปลูก ก็จะปลูกในที่อำพรางแสงแดด พื้นที่ปลูกตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใต้สแลน เพื่อที่จะอำพรางแสงแดดไม่ให้เขาโดนแดดกระทบ 100% นะคะ เป็นโรงเรือนปลูกกล้วยไม้ ก็จะปลูกอย่างนี้จนกว่ารากเขาจะเดินออกมาแล้วก็มีความแข็งแรงเกาะติดกับกระถางภาชนะปลูก ฝั่งนี้ก็ อีกต้นหนึ่งนะคะที่ปลูก ฝั่งนี้ก็จะปลูก ลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ กระถางที่ปลูกก็จะเป็นกระถางที่ อย่างนี้นะคะ เครื่องปลูกลักษณะปลูกก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ช้างแดงชุมพรปลูกใส่ภาชนะปลูกกระถางลักษณะนี้ การปลูกเราต้องมี ไม้ที่เฉาะคอย ค้ำไม่ให้ต้นของเขามีการเอ็นเอียงค่ะ ก็จะปลูกใส่ไม้แล้วก็ มัดกับฟิวลวดเพื่อที่จะให้ต้นเขา ยึดติดกันในช่วงการเดินรากจะเดินนะคะ แล้วก็ มัดลวด ผูกไว้กับ เสาสแลนนะคะ ช้างแดงชุมพรประวัติการออกดอกของต้นนี้ ก็จะมีประวัติการออกดอกที่ทีๆเลยนะคะ อันนี้เป็นก้านดอกที่เขาเคยผ่านการออกดอกมาแล้ว อันนี้ก้านล่าสุดที่ออกแล้วก็ได้ตัดกิ่งออกนะคะ แล้วก็จะมีการแทงติ่งดอกมาใหม่ ติ่งดอกของเขาก็จะมีเล็กๆแทงออกมาพร้อมที่จะ ยืดยาวนะคะ ในลำต้นใหญ่ๆต้นนี้ ช้างแดงชุมพรพันธุ์ดั้งเดิม ชนิดพันธุ์นี้จะเป็นไม้ที่ออกดอก ในทุกช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเขาก็มีการแทงช่อดอกออกมา ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ สำหรับที่สวนบ้านติ๊กนี้ก็ปลูกเป็นครั้งแรก นำช้างแดง ของทางใต้มาปลูกในเขตภาคอีสานนะคะ การแทงรากเดี๋ยวเราจะมาชมกันอีกทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม และเป็นกำลังใจให้ติ๊ก เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ